สวัสดีครับอยู่ผมยุสเซอร์ครับ วันนี้พามาดู วันนั้นครับยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ครับที่แรงๆวันนั้นจวดๆครับ สเต็ปอะไร สเต็ปรถยนต์
เดิมๆเป็นรถยนต์ครับ
เดิมๆครับตัวนี้ วัว นี่จะเป็น ทอยเสีย ออกมาข้างหน้านี้ โดนตัวนี้ นี่ครับติดผาแนะนำให้ใส่ ท่อฮะรุ่นนี้ ควันเข้าจมูกอันตรายฮะ อู้คันหน้าใหญ่ตัว คันหน้าใหญ่ๆกว่าตัวเก่าฮะ ตัว เอฟ ที วัวกล้องตัวนี้ให้มาใหญ่เนาะ ไอตัวห้าหนึ่งนะมันให้ เล็กๆเหมือนคูปต้าสี่สิบสามหกอ่ะ ตัวนี้ให้มันใหญ่วะ เนี่ยเป็นปั๊มวนนะผม เฮ้ยเจียวะ จวดครับคันนี้จวด แล้วตัวนี้อะไรนะ
นะครับตัวยึดกระบอก เดียว
กู ออกมาข้างนอกนี่ ไอ้ตัวนี้เขาเจาะไหมฮะ เขาเจาะให้มันหายใจปะ
ไม่ได้เจาะ
อูใหญ่มากเนี่ยตรงนี้ครับ ขาหน้า ตัวนี้เป็น รุ่นใหม่ครับ ไปหน้าถอยหลังมันต้องหยุดรถ เตะเหยียบคานเนาะ
อุ้ยดูหลังคายังงามเลย
แต่ถ้าไม่เหยียบไม่ได้
ไม่ได้ เฮ้ยดูหลังคาแล้ว
อ๋อย่นหรอบ่
ย่นแล้ว
ย่นกี่เซน
ไม่ได้
ถ่ายหน้านะเขา
ยกยก
ดังๆ
ย่นสองรอบแล้วนี่
<laughs> สองรอบแล้ว
ครับรอบแรกมันยังสูงอยู่ก็ตัดอีกรอบ
นี่ครับจะย่นแล้วครับนี่โอ้รอยเชื่อมสวยอยู่ โอ้ ย่นหลังคาสวยเลยวะ
แน่นอนปั๊ม
<laughs> ย่นเองเหรอ
ย่นเองครับ
เอารถโตมาให้เขาย่นไป เดี๋ยววันหลังเอารถมาให้ย่นให้หน่อยเด้อ
ครับ
<laughs> นี่ไอ ไอคนนี้มี
เรียนว่า
ยันมาแต่เป็นสี่เก้าอ่ะตัวเก่าใช่ อุสปริงใหญ่มากครับรุ่นนี้ ลูกปืนครับแต่งเองครับ เพิ่งออกตอนไหน
ออกปีที่แล้ว
ออกปีที่แล้วโอ้โห นี่ครับข้างๆจะมี New Holland ครับ ที ที สี่ห้า อันนู้นก็ รถเกี่ยวครับ เจนมากไอ้รุ่นพวงมาลัยฮะ อู้รุ่น ชอบมากเลยคันนี้ มันแรงจริงๆ อันนี้ ไอ้ถังน้ำมันจะเป็นตัวยางนะครับถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นเหล็ก นี่ครับมี ที่เปิดจะเป็นกุญแจล็อกครับกัน น้ำเข้า ล้อท้องครับผม สองสี่หกแปดแปดน็อต ครับ ขึ้นดูครับ อืม โหกว้างใหญ่ครับผม กว้างใหญ่พอสมควรครับ หน้าปัดครับ ดูง่ายครับ เปิดสวิตช์ครับ อุ้ยปั๊มยิงเลย นี่ครับผม
ปั๊มไฟฟ้าไม่มีแยก
โอ้ ถ้าหมดน้ำมันก็เติมไปได้ต่อไม่
เติมไปได้ต่อไม่ต้องไม่ต้องไล่
ไม่ต้องไล่ ว้าวดียัง นี่เป็น ซินโคชัตเทิลครับไปหน้าถอยหลัง มีเกียร์หลักจะอยู่ข้างครับผม นี่ครับ อันนี้อะไร
ผ่านหน้า
ปาหน้า โอ้อยู่ตรงนี้
โรตารี่ก็จะเป็นระบบไฟฟ้ากดเอา
นี่ครับโรตารี่ระบบไฟฟ้าครับ
กดแล้วบิด
กดเอาครับ กดแล้วก็ปิด ว้าว โว้ จะมี draft control ไหมตัวเนี้ย
ไม่มี
ไม่มี draft นะครับผม แต่ว่าเนี่ยมีที่ชาร์จด้วยครับ ชาร์จ ยู เอส บี ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ที่เสาครับผม นี่ กระจกก็ไม่ออกข้างหนึ่งอ่ะ
แต่สองมันไว้ที่
เออสอง <laughs> ถอดเลย นี่จะเป็นที่วางแก้วครับโอ้สะดวกสบาย แพงหน่อยนะครับ แต่ว่าจบ เตากระต่ายใช่ไหมตรงนี้
ต่อกระต่าย
นี่เป็นเตากระต่ายครับผม อันนี้อะไรฮะ
ขับเคลื่อนสี่
ขับเคลื่อนสี่ครับผมตัวนี้ โอ้ ใหญ่ครับผม สวยครับ นี่ครับคันเร่งจะไปอยู่เหมือน คูปต้าครับจะอยู่ข้างนอกแต่ถ้าตัวกล่องมันจะติดกับตัวเครื่องตรงนี้ครับจะอยู่ตรงนี้ ถ้าตัวนี้จะออกไปครับ คานนิ่มครับผม หลังคาย่นนะครับตัวเก่าถ้าเอามาเดิมๆจะสูงมาก ต้องย่นครับตัวนี้ นี่ครับกลองจะใหญ่ครับ ถ้าเป็นตัวห้าสิบเอ็ดกลองจะเล็กเหมือนสี่สิบ แต่นี้กลอง เหมือนสี่สิบของคูปต้า แต่นี้กลองใหญ่ โอ้ โอ้ได้ครับ นี่จะเป็นพักครับผม เดิมๆครับแต่แรงชิบหาย ตัวนี้ นี่เป็นพักน้ำหม้อน้ำครับ
เครื่องเดียวกันกับคูโบต้ารถเกี่ยวเจ็ดสิบ
ว้าว โอ้
เครื่องตัวเดียวกันเลย
มันก็เจ็ดสิบแรงเนี่ย
แต่ถ้าไปจูนก็ได้แต่นี่เดิมๆ
เออถ้าสะกิดปั๊มนี่โคตรโหดนะ คันนั้นสะกิดปั๊มแตะแตะ คันเร่งไม่ได้เลยจะดูดอย่างเดียวเลย น้ำหนักมันได้ รอบมันได้ เนี่ยผมใหม่ๆครับผม นี่เป็นโรตารี่วันนั้นนะ ของ
สองเมตร
สองเมตรเหรอโอ้ สองเมตรเลยเหรอ
สองเมตร
รถใหญ่เลยดิ <laughs> ใส่สองดีสองยี่ก็ได้มั้งเนาะ ความแรงมันได้ ครับใบยังไม่ใหม่ครับเพิ่งออกมาปีนี้ฮะ โรตารี่ของยันมาเลยครับติดกับตัวรถมาเลย Y พันเก้าร้อย อาร์ เอช ตัวนี้ โอ้ทำอ้อยเด้อ
ทำมันครับ
เอ้ยเขาลองได้ดิ นี่ครับที่เขาลองมัน นี่เป็น New Holland ครับ Fraud ที ที สี่ห้าครับ ห้าสิบแรงปะกี่แรง
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดแรงครับ โอ้ นี่ครับ คนแถวนี้เขาเรียกเสียครับเสีย
สี่สิบเจ็ดใหญ่ก็ห้าสิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเดียวเออ มันทำมันใหญ่เนาะรถนอก โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวจะพาติดตามคันนี้ต่อไปครับ ชมไปเลยครับโซเฟอร์โคตรแรงเลยครับเนี่ยครับนาโซเฟอร์ครับรอครับโสดโสดด้วยโสดปะ
โทษครับ
โสดครับผม ติดต่อได้ครับนี่ รวยครับนู่นมีทุกอย่างครับ ทำมันด้วยครับประมาณเกือบร้อยไร่ครับ ติดต่อผมได้ครับใครได้ชอบครับผู้บ่าวโสด สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ